คาร์ลอส คัวดราส เผยก่อนขึ้นชิงแชมป์โลกล่าสุด คาร์ลอส คัวดราสมั่นใจว่าจะเอาชนะเจสซี่ โรดริเกซ รองแชมป์โลกอันดับที่ หก รุ่นไลท์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี ซี ชาวอเมริกัน ที่ได้รับการเลื่อนขึ้นมาเป็นคู่ชิงแชมป์โลก รุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ที่ว่างกับเขา ในคืนวันเสาร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้ แทนที่เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น คู่ปรับเก่าและอดีตแชมป์โลกเส้นเดียวกันชาวไทย ที่ต้องถอนตัวอย่างกระทันหัน หลังจากมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรง และมีข้อมูลว่ามีสาเหตุมาจากกรวยไตอักเสบ โดยอดีตแชมป์โลกชาวเม็กซิกันได้เปิดเผยว่า แม้ว่าผมจะต้องเปลี่ยนแปลงคู่ชกอย่างปัจจุบันทันด่วนก็ตาม แต่ก็โชคดีที่ทางโรดริเกซนั้น ก็เป็นมวยซ้ายเช่นเดียวกับศรีสะเกษ ผมก็ซ้อมกับมวยซ้ายมาโดยตลอดด้วยเช่นกัน อีกทั้งยังข้ามรุ่นมาจากพิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์อีกด้วย ดังนั้นผมเชื่อว่า ผมจะกลับมาเป็นแชมป์โลกสมัยที่สองได้อย่างแน่นอน โดยทางคาร์ลอส คัวดราสยังได้เปิดเผยถึงอนาคตของเขาต่อไปอีกว่า หลังจากที่เขากลับมาเป็นแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่ง การชกครั้งต่อไปนั้น ก็น่าที่จะเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกสมัยที่สองครั้งแรก กับผู้ชนะระหว่างโรมันกอนซาเลส คู่ปรับเก่าของเขาอีกคนหนึ่งชาวนิการากัว กับทางฮูลิโอซีซ่ามาติเนส แชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี ซี ชาวเม็กซิกัน หรือไม่ก็จะเป็นการล้างตาภาคที่สาม กับฮวนฟรานซิสโกเอสตราดา แชมป์โลกแฟรนไชส์ ดับเบิลยู บี ซี และซูเปอร์เวิลด์แชมเปี้ยน ดับเบิลยู บี เอ ชาวเม็กซิกัน เพื่อนร่วมชาติ รายใดรายหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับบอสใหญ่อย่างอากิฮิโกะฮอนดะ ประธานไทเก้นโปรโมชั่นเพียงคนเดียวเท่านั้น นอกจากนั้นแล้วอดีตแชมป์โลกรายนี้ยังได้ให้ความเห็นของคู่ระหว่างโรมันกอนซาเลสกับฮูริโอซีซ่ามาติเนสว่าน่าจะ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เป็นเพราะว่าโรมันกอนซาเลสนั้นได้ประสบการณ์และความแข็งแกร่ง ส่วนมาติเนสก็มีหมัดที่หนักมาก ดังนั้นเองจึงขึ้นอยู่กับจังหวะบนเวทีที่จะเกิดขึ้น ในวันที่ ห้า มีนาคมที่จะถึงนี้เท่านั้น ว่าใครจะชิงความได้เปรียบได้ก่อนกันนั่นเอง